สลามุอะลัยกุม สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็นะครับจะแนะนำนะครับการกรีดยางนะครับ ปีนี้พอฝนตกก็ตกติดต่อกันเยอะนะครับ หลายวันก็มันจะส่งผลเสียกับต้นยางนะครับ ถ้าเรากรีด จะส่งผลเสียอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะอธิบายให้นะครับ กรีดยางหลังฝนตกนะครับ แต่ของผมวันนี้ฝนไม่ตกนะครับ เมื่อวานก็ตก อันดับแรกเลยนะครับ จะทำให้หน้ายางนะครับ เน่าเสียง่ายนะครับ น้ำฝนซึมเข้าไปในท่อน้ำยางนะครับทำให้ยางไม่ออกเป็นยางตายนึ่งได้ง่าย หลายๆคนนะครับ ยังไม่เข้าใจทางภาคเหนือภาคอีสานเยอะยางที่ตายนึ่งนะครับ เพราะกรีดแล้วไม่ทาดินแดงนะครับ ไม่ทาดินแดงหรือน้ำมันที่เขาใช้ทาแผลต้นไม้นะครับ เวลาเราตัดดินแดงนะครับ เราก็ทาเพื่อรักษาแผล รักษาแผลกรีดนะครับ ไม่ให้น้ำฝนซึมเข้าไปในท่อน้ำยางนะครับ น้ำฝนจะไม่ซึมเข้าไปในท่อน้ำยางและน้ำยางก็จะออกดี แต่ถ้าเราหยุดหลายๆวันก็เป็นธรรมดานะครับ วันแรกที่เรามากรีดยางจะไม่ออก วันที่สองวันที่สามเรามากรีดซ้ำมันจะออกเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าฝนตกบ่อยนะครับ เราต้องทาดินแดงนะครับ ทางใต้เขาจะเรียกดินแดงนะครับ ใช้สำหรับทาหน้ายาง ก็ทาแผลสวนทุเรียนได้ด้วยนะครับ หรือ FC ที่มีเมทาเล็กซิลอยู่ก็ทาเมทาเล็กซิลเลยนะครับ ผสมน้ำ ผสมน้ำ 1 ลิตร ต่อเมทาเล็กซิล10 ช้อนโต๊ะนะครับ เป็นยาที่ป้องกันรักษาโรคเชื้อราได้ด้วยนะครับ ดินแดงก็เช่นเดียวกัน ดินแดงถ้าหาซื้อไม่ได้ก็สั่งซื้อไปได้ที่ทางเพจอุดมทองมีดกรีดยางนะครับ ผู้ขายอุปกรณ์การเกษตรก็จะมีนะครับ เวลาตัดกิ่งทุเรียนเขาก็จะทาดินแดงนะครับ ถ้าไม่ทาดินแดงฝนตกลงมาน้ำมันซึมเข้าไปนะครับ แผลไม่แห้ง ซึมเข้าไปในเนื้อไม้ ทำให้เน่าเสียง่ายเป็นโรคไฟทอปตามมา ยางก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่าคิดว่ามันไม่มีปัญหาอะไรในช่วงแล้ง หน้ายางแห้ง เนื้อเยื่อแห้งนะครับ ถ้าไม่ทา ช่วงฝนถ้าไม่ทาก็หน้าก็ต้องเสียง่าย ยิ่งโดนฝนราดนะครับ ยิ่งโดนตัดกรีดแล้วฝนราด ควรรีบทาเลยนะครับ รุ่งเช้าก็ทาเลย แต่ถ้าฝน ทาแล้วฝนตกใส่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัวยาที่ผสมมาในดินแดงมันจะซึมเข้าไปในท่อน้ำยางนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดเชื้อราในท่อน้ำยาง อย่างต้นเมื่อกี้นะครับ ตอนผมไม่ทาหน้าต้น ใครที่ดูทุกคลิปก็จะรู้นะครับว่า ยางมันออกเป็นท่อนท่อนอยู่ แต่พอผมทายางก็เริ่มไหลดีขึ้นนะครับ ต้นเมื่อกี้นะครับ ยิ่งยางที่เพิ่งเปิดหน้าใหม่ๆนะครับ ถ้าฝนตกต้องรีบทาเลยนะครับ ทาเพื่อรักษาแผลไม่ให้เกิดเชื้อรา ก็เหมือนแผลกรีดนะครับ ที่เรากรีดอยู่เขาเรียกว่าแผลกรีด มันก็เหมือนกับแผลคนนะครับ ถ้าโดนน้ำมันก็แผลไม่แห้ง เมื่อแผลไม่แห้งมันก็หายช้านะครับ มีอาการติดเชื้อตามมา ยางก็เช่นเดียวกันนะครับ ควรที่จะทานะครับ ทุกๆ15 วันถึงฝนไม่ตกก็ต้องทานะครับ ทาตรงแผลใหม่ๆนะครับ ที่เรากรีด แต่ถ้ามันแห้งอย่างนี้แล้วไม่ต้องทานะครับ มันต้องขยันนะครับ ขยันดูแลด้วย กรีดอย่างเดียวมันก็ เป็นโรคนะครับ ยางผมมันไม่ติดเชื้อราเวลาหน้าต่ำก็เพราะผม ทา หน้ายางเป็นประจำนะครับ แต่งหน้า เพื่อที่ น้องด้ามากรีดจะได้กรีดง่ายขึ้นนะครับหลังจากที่กรีดบาดไป เนี่ยครับยางตายนึ่งที่มันตายนึ่งง่ายนะครับ ควรทานะครับ ควรทาหน้ายาง ไม่ใช่ว่ากรีดไม่บาดแล้ว ยางจะ ไม่เน่าเสียนะครับ ถ้าฝนตกชุกชุมยังไงก็เน่านะครับ ถึงจะกรีดไม่บาด แล้ว น้ำฝนซึมเข้าไปในท่อน้ำยางนะครับ สำหรับ FC ที่ใช้ดินมานะครับ ทาหน้ายางก็ ควรที่จะทา ดินแดงหรือว่าเมทาแล็กซิลที่มีอยู่นะครับ ทาหน้าด้วยนะครับ หรือจะใช้ผสมกันก็ได้นะครับ ตัวนี้เมื่อก่อน น้ำยางจะออกเป็นท่อนๆนะครับ นี่ก็ตรงนี้จะไม่มีน้ำยางเลยแต่ผม ใช้น้ำหมักอาจารย์ต้นมันก็ เริ่มมีขึ้นมานะครับ ผม ไม่ได้ใช้ดินมานะครับ ฝั่งนี้ โซนทางด้านบนนะครับ ที่ผมใช้ ผมจะแบ่งโซนนะครับ เพื่อเปรียบเทียบ แต่ยางจะออก น้อยกว่าดินมานะครับเพราะมันเป็นอินทรีย์ ดินมาเป็นเคมีมันก็ออกเยอะหน่อยนะครับ แต่ขี้ยางมันจะไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นควรที่จะทาดินแดงหรือว่าเมทาเล็กซิลนะครับ ขี้ยางมันไม่แห้งกรีดวันที่2น้ำยางจะไม่ค่อยออกนะครับ ต้องให้ขี้เส้นที่หน้ายาง มันแห้ง น้ำยางถึงจะออกดีเวลามากรีดนะครับ เวลาเรากรีดซ้ำนะครับ แต่ถ้าเราพักไป1วันวันแรกมากรีดมันก็ออกนะครับ และอีกอย่าง ยางที่มันออกเยอะเรากรีดเยอะ น้ำยางต้นยางก็ผลิตน้ำยางให้เราไม่ทันนะครับไม่ทันแล้ว น้ำยางมันจะแห้ง มันจะออกเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ ควรที่จะกรีด1วันพักหรือว่า2วันพักนะครับ แต่ตัว ทาหน้ายางต้องทานะครับ ต้องทา ไม่ทาไม่ได้ FC มือใหม่ที่ปลูกยางใหม่ๆยังไม่รู้นะครับยังไม่เข้าใจ ในการดูแลในการรักษา หน้ายางเวลาเรากรีด ผม ทำคลิปขึ้นมาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคนจะได้รับความรู้นะครับ ที่ถูกต้อง นำไปปฏิบัติกับ ส่วนตัวท่านเองนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์ ได้มากที่สุด การ ต้นยางของท่านก็จะได้กรีดนานๆนะครับน้ำยางก็จะได้ออกเยอะ เนี่ยถ้าเราไม่ทาเราทาไม่ทันนะครับ เวลาฝน ตกลงมาเห็นไหมครับหน้ามันจะเน่า เราทา ทับมันก็ จะแห้งเดี๋ยวแผลมันก็จะหายเร็วนะครับ ต้นนี้ผมกรีด ชักเส้นนะครับ กรีดชักเส้นนี้มันจะ ซอยเร็วไม่ได้นะครับ น้ำยางมันจะไหลบ่าออกทางข้างได้ง่ายถ้ากรีดชักเส้น บางท่านนะครับบอกว่า กรีดยางหน้าต่ำนะครับเดี๋ยวจะติดโรคติด เชื้อรานะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าเรา ดูแลหน้ายางของเรา FC ที่ดู ติดตามผม ก็จะรู้นะครับว่า ผมกรีด เกือบถึงดินนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เกือบถึงดินทุกต้นที่ ครับ ทุกต้นเลยนะครับ ที่ผมกรีด ผมจะกรีดถึงดินทุกต้น บางคนว่าขึ้นหน้าใหม่ยางจะไม่ออกนะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ ถ้าคุณดูแลยางคุณสมบูรณ์ดี ดูแลหน้ายาง ไม่ให้เกิดเชื้อรา ไม่ให้เกิดโรค ไม่ให้น้ำฝนซึมเข้าไปในท่อน้ำยาง ยังไงก็ออกนะครับ นี่นะครับ เป็นต้นที่การันตีได้เลยนะครับว่าผมกรีดถึงดินนะครับ แต่ถ้ายิ่งเป็นต้นยางพาราพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ผมจะกรีดถึงนี่เลยนะครับ ถึงรากเลย กรีดได้ถึงไหนก็กรีดนะครับ เพราะยางพาราที่ปลูกเมล็ด เป็นต้นยางบ้านนะครับ ทางใต้จะเรียกเป็นยางบ้าน ยิ่งต่ำมันจะยิ่งออกนะครับ เปิดหน้าใหม่ก็ออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเปิดสูงไม่ได้นะครับ ยางพาราพันธุ์พื้นบ้านนะครับ ยางที่ไม่ได้ทำการติดตา น้ำยางออกดีนะครับ ใช้น้ำหมักอาจารย์ต้นนี้น้ำยางจะออกสม่ำเสมอดี มันมีคลิปวิธีใช้อยู่นะครับ วิธีทาเข้าไปหาดูได้นะครับ ตอนนี้กรีดยังไม่ชิดเนื้อเยื่อเจริญนะครับ ฝนตกราดหน้ามันจะเป็นอาการอย่างนี้นะครับ ต้นที่มันมีอาการมีเชื้อราในท่อน้ำยางอยู่แล้วนะครับ จะเป็นเหมือนกับต้นเมื่อกี้เลย ก็ขอบคุณ FC นะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ผมก็จะให้ความรู้เช่นนี้นะครับ ตลอดนะครับ ต้นนี้น้ำยางมันจะไหลนานนะครับ ถ้าไม่ทาหน้าก็ ฝนตกลงมาน้ำจะซึมเข้าไปในท่อน้ำยาง แล้วมันจะไม่ค่อยออก น้ำยางมันจะไหลช้าแต่มันไหลนานนะครับ ต้นอย่างนี้นะครับที่เป็น หน้ายางตายนึ่งนะครับ เป็นยางตายนึ่ง ต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ไหลนาน กว่าจะหยุดไหล 5-6 ชั่วโมงนะครับ กว่าจะหยุดไหล สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านนะครับ ไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ